สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube ต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ต้นกับอ้ายกรครับ ก็สิพาพี่น้องลงท่งลงท่ามาหาปลาข่อนครับ หลังจากที่ย่างโดนเติบแล้วเนาะอ้ายกรเนาะ ย่างเลาะหาไกลเติบแล้วครับ เพราะว่าปลาข่อนมัน น้ำมันแห้งแล้วแหมครับพี่น้องครับ ก็มาพ้อไฮ่นี่อ้ายกร นี่
อยู่ข้างทาง
อยู่ข้างทางได้ยินแต่เสียงสวดสาดสวดสาดอยู่ ก็สิมาเบิ่งครับ น้ำมันก็ยังหลายอยู่เด้ครับพี่น้องครับ ว่ามันสิเอาได้บ่ เปิดเบิ่งเบิ่งอ้ายกร เป็นจั่งใด น้ำเยอะอยู่เปล่า หญ้าก็หลาย หญ้ามันยังหลายอยู่เนาะ เอ้ย น้ำมันยังหลายอยู่ ปลากระเดิด มีปลาค่อน้อยบ่ เดี๋ยวให้ลาวเปิดหญ้าเบิ่งก่อนครับ เป็นจั่งใดอ้ายกร ใส่ละตัวปลา ยินแต่เสียงดิ้น ปลาหยัง ปลากระเดิด <laughs> ว่ามันปลาเข็งปลาค่อ มีแต่ปลากระเดิดเว้ยนี่
กระเดิด
เปิดมาเรื่อยๆ อยู่ โอ้ย มีแต่ปลากระเดิด อันนี้ก่อนดึงอัน เออ เปิดหญ้าออกมาก่อน ให้ก่อน ปลาค่อน้อยก็มี
ครับ
นี่
ปลาช่อนครับ ปลา
เออ ปลาช่อนนั่นแหละ ปลาค่อน้อย เอาถอดกระเป๋าออกมา อัน มาเปิดหญ้าออกก่อน เฮาจั่งจับ เปิดหญ้าออกมาก่อน มาวางกระเป๋าก่อนบ่ ถอดกระเป๋าออกมาก่อน เออ มันเป็นแต่อันเคียง สวัสดีครับพี่น้องครับ มาจับปลานำต้นกับอ้ายกรนะครับ หลังจากปีใหม่ก็มื้อแรกเนาะครับเนาะ มื้อแรกก็มาเลย เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปครับพี่น้อง เมื่อวานว่าสิมาช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็บ่ได้มา ปวดตาครับ เป็น อันนี้นะครับพี่น้องครับ ภูมิแพ้ขึ้นตาครับ มันก็สิจาม แล้วก็มีขี้มูกแหน่น้อยๆ แล้วก็คันๆ หน่วยตาไหมครับ คัน คันข้างซ้ายข้างขวาเลยครับ แฮงไปสีแฮงคัน รอบแรกมันเป็นไปเอายามากินแล้วครับ มันก็ไคแหน่ บัดพอยาเบิดก็เป็นอีกครับพี่น้องครับ ก็เลยบ่ได้มา มื้อนี้ก็เอายาหยอดตาแล้วก็ลงมาเบิ่งปลาเด้ครับ มาครับ มาลุ้นนำกันครับ สิได้หรือบ่ได้ครับพี่น้องครับ อยู่ข้างบน เข้าไปอยู่บนฟางด้านบนสูงๆ นี่ นี่ นี่ก่อน นี่แหวกหญ้ามาจะเห็นมันนอน เออ นั่น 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 ไปใส่แล้วล่ะ ได้แล้ว เอาถังมา นั่นแหละ แหวกหญ้าอยู่จะเห็นมันนอน ไหลมาเรื่อยๆ เปิดขึ้นมาเรื่อยๆ เลย ฮะ อันข่อยว่าน้ำมันยังหลายไหมก่อน น้ำมันเยอะมาก เราจับไม่ได้หรอกอย่างนั้น
ดูอันสั้น
ฮะ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮือเฮาจั่งมาเบิ่งใหม่ปะ น้ำมันยังหลายอยู่ เห็นบ่ น้ำหลายหนึ่ง เดี๋ยวรอมื้ออื่นมื้อฮือ ถ้าบ่มีคนมาพ้อนะ นี่ แต่ว่ามันก็อยู่ข้างทางคักข้างทางแหน่หน่อยก่อนเนาะ <laughs> เออ ปลามันหลายอยู่เด้ แต่ว่าน้ำกับหญ้ามันหั้งหลาย เฮารอมันแข็งๆ ก่อน มื้ออื่นเฮาจั่งมาเบิ่ง มาดูๆ เอา ช่วงนี้สิบ่มีอิหยังแล้วล่ะ บ่มีการบ่มีงานแล้วล่ะติ ได้ยินแต่เสียงแถวนี้มันเริ่มแห้งแล้วก่อน ย่างมาอีกจักหน่อยก็พ้อแถวนี้ แห้งบ่ น้ำมันน้อยแล้วเนาะ ปลาหยัง ปลาค่อน้อย โอ้ย ปลาค่อน้อย เขียดที่นา ฟังเสียงมันดิ้นนั่นแหละก่อน พี่ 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 พี่
ปลากระเดิด
เออ เอาเลย ไปทอด ตากแดดทอด อุ้ย พี่ ปลาข่อ ปลาข่อ โอ้ พี่ เก็บไปเลย ใส่ละถังเอา พุ่น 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 อุ้ย พี่ ก่อน แขนอยู่พี่ ปลากระเดิดกะบ่ตัวน้อยปานใดเด้ก่อน บ่ได้กินหมกหม้อโดนละ <laughs> ตอนเจ้าบ่ทันมา โอ้ย ข้อยไปหาปลาข่อน กลับมายามใดได้หมกหม้อตลอด ตลอด พี่ ข้อยว่ามันต้องเปิดหญ้าออกก่อนแม่ ก่อนเราจั่งจับ อันบักหญ้าก็หลายหลายครับพี่น้องครับ หญ้าอิหยังบุที่มันติดนำเสื้อผ้าไหมครับ หญ้าก็เป็นหญ้าหนาม โอ้ย พุ่นน่ะ ปักมือ ข้อยว่าเวลาน้ำมันแห้งมันสิจับยากอยู่เด้ก่อน มันมีแต่หญ้าแหม มีแต่หนามแหม หญ้าหนามแหม ผู้ใดสาปลาไอ้พงษ์
บ้านนั่น
อ๋อ
มันแทงเอียนแทงบ่ได้ นี่ตัวเดียวนี่ประมาณครึ่งโล
ก่อนพี่พงษ์ให้ปลาช่อนนั่น ปลาช่อนตาย ปลาข่อตาย แล้วขี้คร้านเหลือแล้ววะ อุ้ย ตัวบักใหญ่เลย
นี่นะครับ
ขอบคุณครับ นะ ก่อนเอ้ย เออ ปลาช่อน
เพื่อนก็มี ก่อนเด้อแล้ววะ
คร้านเหลือแล้วว่ะ อุ้ย ได้เอียนพร้อมอีกก่อนพุ่นน่ะ เอียน
ตาย เอียนหูไงแท่งไปแท่งมาถือหูเลยนี่
<laughs> แทงเอียนถืกงู
เอาเหลี่ยมใหม่แท่งเอา นั่นจับไปเลยแท่งแท่งอยู่
เอาไม้น่ะแทงเอา
แหลมแหลมเอาแท่งเอากันแล้วตัวก็
โอ้ เอาไม้แทงเอียนเอาอีกก่อน ขอบคุณครับพุ่นน่ะเพิ่นให้มาบักหลายตัวนึงนี่ก่อน พุ่น ปลาคอปลาดุกหมานแล้วต้นนี้ก่อน <laughs> เอาหมานแล้วหมานอยู่ข้างทางแล้วไปเลาะต่อ
ไป
ข้างหน้า เดินหาไปเรื่อย ยังไปหารถนั่นเดี๋ยวพาไอ้กรเปลี่ยนหม่องครับ เมื่อกี้ไอ้พงแล้วให้ปลามา บ้านเราพี่ก่อน หมู่บ้านเราแหละ ย่างเลาะหาปลาข่อนครับพี่น้องครับ อันน้ำมันแห้งเบิดแล้วไอ้กร <laughs> น้ำมันแห้งเบิดแล้วครับบ่ได้มาโดนครับ บ่ได้มาก็ตั้งแต่ตอนไหนล่ะคลิปล่าสุดก็หลายมื้อแล้วครับพี่น้องครับเป็นอาทิตย์ละ ก็เลยขับรถมาครับมาพ้อต้นกระเดาอยู่ข้างทางครับ ยอดงามๆเดี๋ยวสิขึ้นไปปีนจักหน่อย พอได้ไปป่นใส่ปลาข่อที่เพิ่นให้มาพอดีเลยครับ ป่นปลาข่อใส่ผักกระเดา ฮะ เจ้าบ่สิขึ้นอย่าไปขึ้นน่าข้อยขึ้นเอง
เอาขึ้น
เออ นี่แม่ไอ้ก้อนยอดนี่แม่งามๆทางเทิง เออ เอามันก็สิขึ้นไปสำรวจเบิ่งกัน มาเลาะดูๆกันก่อน อาจสิประมาณ2-3มื้อ4มื้อหรืออาทิตย์หน้าประมาณนี้ก่อน
อืม
อาทิตย์หน้าคือสิยอดใหญ่ครับ อันนี้ก็เทิงยอดเทิงดอก ได้
กินได้อยู่ใช่ไหม
แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันใหญ่ดีปานใดนะ จั่งใดสิเอาได้
นี่บนหัวต้นนั้น
มันยอดน้อย
นั่นนะเออนั่นแหละ วันหลังก็เอาไม้มาด้วยเลย
อุ้ยยอดหนึ่งยอดใหญ่ๆโตข้อยสิหม่นไว้จั่งใด อันมันก็ งากะเดามันก็บ่เหนียวคือจั่งงาบักขามเด้ก่อน
อืม
ค่อย บ่ได้ค่อยจั่งงาบักยมดอกหวา อุ้ยขึ้นมาเทิงๆแล้ว เป็นรู้สึก
หวัดเสียวเปล่า
เออ เป็นหวาดเสียวเป็นลายๆตาจักหน่อย
พอยัง
นี่เขาเจ้าไปขายกำละ10 บาท
อืม ลวกก็ลวกขายป่ะ
บาทแต่ว่า ฮะ
ก็ลวกขายก่อน
อิหยัง
ก็ลวกก่อน
เออแต่ว่ามันต้องอั่นบ่แม่นขมๆเดะแต่ว่า ว่าขมก็แซ่บคือเก่าล่ะ แต่คนบ่ได้กิน แต่บ่ได้กินโดนแม่นบ่ แต่ว่า หมายถึงว่าถ้านานๆได้กินทีไงเข้าใจว่าบ่ได้กินโดน
ไม่ได้นานๆจะได้กิน
เออนานๆทีได้กิน ปีละครั้ง แม่นเดือนครั้งปี โดน แม่นขมก็แซ่บคือเก่าล่ะ โอ้ยเป็นเสียว
ได้เลยมั้งต้น นี่มีผึ้งมาทำรังด้วยนี่
ไปแล้ว
อ๋อ
ไปแล้วแต่ว่าบ่มีหมด นี่อยู่บ่มีหมดเอาไปลองก่อนครับ ถ้าจับไม่อยู่
กิ่งพุก
กลับ กลับกลับสู้ๆไป
อืม สวยมาก
นี่ครับมันมีหลายต้นอยู่ครับ มันมีหลายต้นอยู่ข้างทางอยู่แต่ว่าต้นมังหันก็เกือบสิเป็นช่วงท้ายๆแล้วหน่อยก่อน นี่สองต้น
นี่ยอดเลย
อันมันกำลังขึ้นคือกันเดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนสิ มาเลาะเบิ่งก่อนว่าต้นใดมันแซ่บ ต้นใด อันหลังปีใหม่ก็พอมาเลาะเบิ่งแล้วแล้วก็ แห้งแก่เหลือ มื้ออื่นเบิ่งก่อนครับว่าจะได้ไปหาปลาข่อน มื้ออื่นสิได้ไปหาปลาข่อน <laughs> ว่าสิไปได้ไปก้นปูดอกว่าผิดไว้ก่อน
พูด
<laughs> มื้ออื่นเบิ่งก่อนว่าจะได้ไปก้นปู นี่ครับมาเบิ่งบวกนี่ครับ
อืม
พี่ หันไปเอาผักกะเดาว่างหันขับรถมา
นี่
พี่เอาจับ ขับรถเลยแว่มาเบิ่งครับน้องครับ
อืม
ตายนี่ก่อนนี่
ตาย
เอออยู่ในหูจักโตนั่น พุ่นสองโตดินเดียวๆอยู่ เห็นบ่ เบิดไปบอกหน่อย
นั่นแหละอ๋อ
เบิดแล้วก่อนนะ
นี่ตัวเล็ก
<laughs> เบิดแล้ว
มันแกล้งตายตัวนี้
มันหลายตัวอยู่ เอาอันมือสาขี้ตมขึ้นมาเบิ่งมันก็สิเห็นตัวปลาตัวก่อน เออ เบิดแล้วไอ้ก่อนมา นี่เดี๋ยวตายตัวนี้นั่นนี่ดินแล้วเดียวอยู่ตัวน้อย
นี่ นี่จ้ะ
ไปคุณไป บวกกล้วยนอนครับพี่น้องครับ พ่อในเล็บปลาคอนปลาคอ
โดดมันบุเดียว
โดด เออ
นี่มัน
โดดโดดโดดเอาวิ่งไอ้ก้อนวิ่งวิ่ง ปลากระดาวออกกัน เออน้ำมันสิแห้งจับเลย
โอ้เต็ม
ก่อน ก่อนหน่อย แป๊บนึง แค่เรียบ กระเดิดน้อยแล้วก็น้อยตัวน้อยหน่อยก่อน ปลาลูกคอก
เล็ก
รู้จักไหมตอนปลาลูกคอก ลูกปลาช่อนนั่นแหละแต่ว่าไอ้ มันอยู่กับแม่มันอยู่ไหมเป็นฝูงไหม ปลาช่อนเวลามันไอ ออกไข่ออกลูกมามันก็จะอยู่เป็นกลุ่มนะลูกมัน พอมันเริ่มโตมันถึงจะอันนี้แม่มันถึงจะปล่อย เนี่ยตอนช่วงที่มันยังเล็กๆเขาก็เรียกว่าปลาลูกคอก มันยังเล็กอยู่ เหมือนไก่ไหมพี่กรณ์ ลูกมันโตไก่แม่ไก่มันก็ปล่อย เบิดแล้วมั้ง บ่อน้อยๆ นี่ครับตัว โอ้ อยู่ หลายอยู่ตัวละ บ่อน้อยนี่ก็ได้
นี่
คือตัวนั้นแหละ เก็บคือกัน หลายตัวอยู่ครับ บ่อน้อย บวกหน่อยหนึ่ง บวกควายนอน
โอ้ กระโดดนี่แหละ
โดดไปแล้วโดดไปแล้ว
อ๋อ
สวนเลยก่อนนะ วิ่งสวนเลย เออ
ได้เลย
พุ่นพุ่นพุ่น โดดไปพุ่น ทางหลัง ทางหลัง ไปแล้ว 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 ขี้ตม
อืม
มีขี้ตมหลายตัวอยู่ตัวนี้ เออ เอา ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ปลา
ที่ดิน เป็นไง
เดี๋ยวไม่ใส่ มันจะเลอะโคลน มันมีปลาช่อนเหรอจริง มันปลากระโดดนะ ดิ้นคือปลาคอ เบิดนี่ล่ะ เดี๋ยวมาล้างปลาก่อนครับ ระวังปลาโดดออกเด้อ ลงต่ำหลายมันสิโดดออก มาเทข้างเทิง <laughs> มันสิโดดออก เอ๊ะ ใส่เบิ่งปลาเนี่ย หายพงบ่หายก็คือสิบ่ค่อยได้ปลาดอกเนาะ เอาเท เดี๋ยวนะ มันแห้งเบิดแล้วครับพี่น้องครับ ปลาดุก ปลาดุก แห้ง เบิ่ง เบิ่ง อย่าขยับ
ครับผม
ได้หมกหม้ออยู่ดอก เอ้า ได้ป่นอยู่นั่น ปลาข่อที่เพิ่นให้มา มื้อแลงได้ป่น ป่นกับผักกะเดาครับ ไป ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ต้นกลับไปก่อนก็สิกลับบ้านนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องที่เข้ามาชมคลิปครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาไปหาก่นกะปูดอกครับพี่น้อง <laughs> ปลามันเบิดแล้วครับ เดี๋ยวจั่งค่อยไปพ้อกันอันมื้อแลงเนาะครับเนาะ ว่าสิไปอันป่นปลาแล้วก็ลวกผักกะเดาไปลองเบิ่งครับ มันสิขมบ่ครับต้นนี้ครับ ไปครับพี่น้องครับ พ้อกันมื้อแลงครับ